อุ้ยกูจะตาย
สลับดิพี่
ไหนตรงไหน
เหี้ย
มันเส้นเครื่องบินไงที่กูบอก
ขับขับขับ ขับเพื่อนกูด้วย
เป๊กไอไฟเห็นรถไหม
เห็นแล้ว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  อย่าคว่ำนะเพื่อน
จอดอยู่ข้างหน้า JR นะ
อื้อหือ เห็นลงมาก็สวยเลยพี่
JR ปิงให้เพื่อนดิ
ปิงแล้วพี่เขียวอะ
เออ ไม่มันขยับไปขวาแล้ว
มีอีกนะ
ตามมันมา ผ่านไป
น็อกสอง
สวยพี่อยู่กำแพงพี่หลังต้นไม้สวย
เหลืออีก
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ตรงต้นไม้หน้า JR
กูปั๊มอยู่กูปั๊มอยู่
หลังรถหลังรถแล้วคันนี้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปรอแป๊บเดี๋ยวกูคอร์ส สวย
ตายหมด
ชุบยา
พี่ผมที่พี่
เนี่ย
จะไปอยู่ไหนวะ ไปอยู่ไหนวะ
อยู่ตรง mark เรื่อง mark เรื่อง
ทำเพื่อนกู
ชุบได้พี่วงชุบอยู่ใกล้ที่ชุบอยู่ใกล้ขวามือเลย
เออเดี๋ยวพี่ไปชุบเดี๋ยวพี่ไปชุบเนี่ยแหละ
ไป ไอ้บูม
นี่
เฮ้ยอ๋อมาฟ้า
จุก อยู่ตรงนั้น เพกตรงนี้มี red dot เพื่อน
อืมเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
มันอยู่ตรงไหนของฟ้า
อ่าอยู่เหี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหเหี้ย
โอ้โห
มันอยู่ตรงไหนพี่ ต้องเหรอ
น้องหนึ่ง
ไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนอยู่นี่
ทำเลยเหรอ
มันอยู่หลังปั๊มน้ำมันพี่ระวัง
โอ้ยเหี้ย
เกม24ไม่คุ้มเว้ย
น็อกไปหนึ่งตัว
ไม่ตรงนี้นะ อยู่ตรงผมมาร์กนะหนึ่งตัว ตรงหลังแทงแทงน้ำ
อืม
ไหนวะไอ้นั่นน่ะ
เหลือง red dot อยู่นี่อยู่นี่ red dot
ได้แล้วได้แล้ว
อยู่นี่นะ บ้านฟ้าบ้านฟ้า MVP
มันมีรถถังว่ะ
น็อกบ้านฟ้าน็อก
มันมีเสียงรถถัง
ไอ้เป๊กน็อกตรงไหน
ตรงไหนวะ ชุบชุบชุบ
สวยพี่
ข้างแพงน็อกแล้วข้างแพงน็อกแล้ว
ชุบนี่แหละ
ตอนนี้มันอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ไม่รู้
เออน่าจะข้างสีน้ำเงินน่ะ ข้างขวาของสีน้ำเงิน
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มาจาก
มีตัวไกลอีก
หลังบ้านมาจากหลังบ้าน
บ้านหลัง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 
มาจากบนเขาอุ้ยยิงมาจากบนเขา
เนี่ยเอาใครเอาขัดใจขัดใจตัวหนึ่ง
บนเขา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 เขามักหนึ่งเขามักหนึ่ง
คุณตี้กัน ต้องดันไปบ้านมั้งเฮียวงว่ะ เดี๋ยวนะ ต้องดันไปว่ะต้องดันไปบ้าน
ดันได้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 อยู่ได้พี่
มันเหลือตัวหนึ่งนะมันเหลือตัวหนึ่งป่ะบ้านนั้นอะ
เอ้ยนี่
หรือว่ามัน
ใจเย็นใจเย็นเราเล่นขอบซ้ายได้หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าขัดใจหรือว่าอีกตัวหนึ่งมันโดน ละไอ้นี่ไป
อยู่ไหนจ้า
มาเขียวเลย มาเล่นพี90มาเล่นไอ้นี่นะพี90นะ
ยิงใครไปวะ
โอ้โหเฮ้ย
ตรงไหนจ๊ะ
สมัต เขียววี ชั้นสอง
วงวงวง
อยู่เฉยอยู่เฉย
สมัต
อุ้ย
ข้างล่างแล้วพี่ข้างล่างแล้วข้างล่าง
ตายแล้ว
เชี่ยแม่งไม่มี
ตัวเดียวอะ
มันมีรถถังว่ะ
สุดไรยาสุดที่ไร
ชิบหายแล้ว
ตรงไหนบูม
รถถังอยู่ข้างบน
เดี๋ยวนะมี51วะแถวนี้
กระสุน
บูมอ้อมซ้ายอ้อมซ้ายอ้อมซ้ายสุด
ขึ้นไปตรงๆเลยมีแค่รถถัง ระวังขวา ระวังขวา ระวังตรงนี้ ได้ยินเสียงปะเก็บเสียง
ได้ยินได้ยิน ซ้ายมือเรา นี่สโมคขึ้นตรงนี้
หาตัวอยู่หาตัวอยู่
เข้าวง ได้ไหมพี่
ก็ต้องเข้าอ่ะได้ไม่ได้ก็ต้องเข้า
ปั่นขวาได้ป่าวะ จริงเราไปกดหัวมาได้เนี่ย
อืม เฮ้ยตรงนี้มีเหลืองมีเหลืองมี
พี่ตัวนี้ หลังต้นไม้ต้นหลังต้นไม้
หลังหินเนาะ
โอ้ยกูอีกแล้ว
เอ้ยมาช่วยทางกูหน่อย
อย่าตรงไหน
ไปเลยพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยไม่ทันได้ไงวะ
ไฟคอสกลับมาบนหัวเพื่อนมีตัว ระวังด้วย
ไหนวะ
ข้างบนหัวเลยอยู่ทางไหนทางนี้
โอ้ยเล่นไม่ได้แล้ววะ
ไม่มึงต้องหันกลับมาเอายิงมันเดี๋ยวไม่ต้องชุบมันเอาให้
โอ้ขังหลังต้นไม้อืม
มันวิ่งลงแล้วไปยิงสวย
สวย
ไปขวา
เรียบร้อยกู
โอ้โห
โอ้ย
สวยแล้ว
ไม่ไหววะ เดี๋ยวบอกว่าตี้เตะเออตี้โอ้ตี้เต็มเลยสัส
เหี้ยดุจัดอะตอนเนี้ย
ไอช็อตนั้นได้อยู่ช็อตแก้แค้นล้างแค้น